สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำ product ใหม่นะครับของ PLAYWOOD นะครับ ก็ตัวแรกครับผมเป็นโต๊ะเล็กครับผม ตัวนี้สูงประมาณ45 เซนครับนี่นะฮะเป็นโต๊ะเล็กนะครับ นั่งได้นะครับ วางของได้เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับปุ๊บนี่ ครับนั่งได้นะทำจากไม้สนนะครับ เป็นไม้สนของ อเมริกาครับผม ตัวนี้เนี่ยเคลือบสีด้วย เป็น Deck Stain ครับของ TOA สามารถใช้กลางแจ้งได้ครับ แต่ว่าสีตัวนี้ต้องมีการเติมสีนะทุกๆปีหนึ่งครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูเวลาเรา ไม่ใช้งานนะครับ ถอดปุ๊บ ยกขึ้นมาครับฟิตหน่อยนะฮะ <laughs> ปุ๊บนี่ครับถอดเก็บครับ ย้ายได้ครับ นี่ เวลาติดตั้งนะครับ วางปึก ปึกนะครับ แล้วก็วางนะครับ ให้มันลงล็อกหน่อยปึ๊บ แล้วก็เราก็กดนิดนึงนะครับ ไม้มันฟิตสนิทกันปุ๊บนี่นะครับ แล้วก็นั่งได้ครับ วางของเล็กได้ครับ ขนาดนะครับความสูง 45 ครับ ความยาวนี่อยู่ที่ประมาณ 60 ครับ แต่ว่าความยาวนะ แล้วก็ความกว้างนี่อยู่ที่ประมาณสัก45 เหมือนกันครับ แต่ว่า เรื่องความสูงเนี่ยผมแนะนำประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องความกว้างหน้าโต๊ะเนี่ยสามารถแยกได้นะครับ นี่ อ่ะแล้วก็พอแยกมานะครับปุ๊บ แยกมานะครับปุ๊บนี่จะนั่งตัวเดียวก็ได้นะ ปุ๊บ นี่ นั่งได้ครับสบายๆรับน้ำหนักได้ครับ ผมน้ำหนัก100กิโลนะฮะนั่งได้ครับ หรือว่าไว้เหยียบปุ๊บขึ้นไปก็ได้นะ แต่อาจจะต้องระวังนะครับ ตรงนี้นะครับ
มันจะฟิปถ้าเกิดไม่ระวัง
ใช่ครับอ่ะนี่
โอเค
ชิ้นที่หนึ่งครับผมต่อมาชิ้นที่สองครับ เป็นกล่องใส่ต้นไม้ครับ กล่องนี้แหละครับ เดี๋ยวนะมีตัวอย่าง นี่ครับผม เป็นถาดอเนกประสงค์ครับ ถ้าเป็นกระถาง 12 นิ้วครับ สามารถใส่เอ้ยขอโทษครับ กระถาง 4 นิ้ว สามารถใส่ได้ 12 กระถางครับนี่
4 นิ้วโหลหนึ่ง
ใช่ครับผมถูกต้องครับพอดีเลย
ใส่ได้ 12 กระถาง
พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ใส่ของได้ยกของได้ครับ สเปคเป็นไม้สนอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับ เคลือบ Deck Stain ครับนะแล้วก็การเข้างานนะครับ ใช้เป็นตะปูนะครับ ผสมกับ
กาว
กาวนะครับนี่มีความแข็งแรงนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ต่อมาครับโต๊ะตัวใหญ่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ความกว้างนะครับ 60 ครับ ความยาวเนี่ย1 เมตร 20 ครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 80 นะครับ แต่ว่าความสูงนี่สามารถเลือกได้นะ ถ้าจะขายของผมแนะนำที่ 80 ครับ มันจะพอดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไว้ทานข้าวไว้นั่งชิลเล่นๆเนี่ย แนะนำความสูงที่ 75 ครับ ความสูงนี้ก็สามารถเลือกได้ครับ แยกประกอบได้เป็นชิ้นๆก็เหมือนกันนะครับ สามารถแยกเป็นชิ้นได้ครับผมตัวนี้ นะครับ
เหมือนกับอันนี้เลย
ใช่ครับ แต่ว่า
แค่มันสูงกว่าแล้วก็ใหญ่กว่า
ย่อส่วน นี่ตัวเล็กนี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวเล็ก ส่วนราคาอะไรเดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์หรือว่าใน description นะครับคำบรรยายได้นะครับ
ได้ครับผม โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่อ อะไรนะ Robin Wood
เดี๋ยวนะ ROBINWOOD Story ครับ
Robin Wood Story โอเค
<laughs> โอเค
ติดตามใน IG
ได้ครับ
TikTok หรือเปล่า
ใช่ครับ IG TikTok
Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะครับ
Facebook ใช่ครับ
ติดตามได้
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ